ข้าวข้าวหนูเอาข้าวหนูมาเอาข้าวหนูมาเอาข้าวมาเอาข้าวข้าวหนู
แฮมเอาแฮมเอาเออแฮมเอาข้าวแฮมแฮม
Where is my father? ดาดีดาสวัสดีฮะ จ้า
อ้าวนี่ไออยู่ด้วยเหรอ
อยู่
เฮียผมติดงานโอซีอยู่แป๊บนึงนะ
สวัสดีฮะเจ้าสิงโตพี่เบ๊ก
ลงยอด
เออ
อาดีนะ
เฮ้ยขอไอ้เนี่ยดิขอแบนเนตสัก3 อันเลย
นอนขอจ๋าเลย
ขอให้ผมได้7 หลักนะเดี๋ยวผมไปตี
7 หลักคืออะไรอ่ะ
กำไรน่ะ
เฮ้ย หน่วย10 ร้อยพันหมื่น
ล้าน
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 เฮีย
กำไรอะไรวะ
เฮียสู้ๆสู้ๆเลยเต็มที่เลยเต็มที่เลย
สวัสดีค่ะพี่เด
เต็มที่เลยเต็มที่
พี่ตาหน่อยเฮีย พอ7 หลักปุ๊บเฮียเลย
ทั้งชีวิตยังไม่เคยแตะ7 หลักมาก่อนเลยอ่ะ
ทุกคนสู้ๆ
มีกี่อันอ่ะ
ผมมาเชียร์ครับ
หนูหมอมี10 อันแต่ว่าให้พี่เบ๊ก2 อันแล้วก็เหลือ7 อัน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
กี่บาทอ่ะ
พี่สโม
เหมือนพี่ซามูพูดอะไรอยู่ในโอ่ง
พี่สโมเขาเป็นคนจ่ายให้หนู
เดี๋ยวค่ะสมาร์ทเลย
เอออ่ะได้
วิ่ง
เอาข้าวมาส่งหมูแฮมอ่ะ
โอ้ขอบคุณนะ
นี่หนูให้พี่เบ๊กหมดแล้วค่ะ
ของขวัญน้องอ่ะของขวัญน้องอ่ะของขวัญน้องอ่ะ
ไม่หนูมี
เฮียโมสวัสดีครับ
ไม่ได้มาเกิดน้องนะ
เมื่อวานไม่ได้ทำอะไรเลยพี่
วันเกิดนี่อันเนี้ยทำให้ผมนึกถึงโนเนียตลอดเวลาเลย
อะไรอ่ะ
อันนี้เนี่ยเหมือนโนเนียเลยผมมันนึกถึงโนเนียตลอดเวลาสวัสดีครับพี่ตั๊ด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเฮียโม
เอาแบนเนตมาแบ่ง2 อันดิ
ครับสวัสดี
5 อันเอาแบ่ง5 อันแบนเนตแบ่ง5 อันดิ
ปานี้
พี่ไอไปไหนอ่ะถามว่าไง
ไออยู่ในรถ
ตั๊ดซื้อต่อ
แบนเนต5 อัน
ซื้อต่ออะไรมีอยู่3 อัน
พี่ขอไปเรียนจากหนูเหรอ
เอาไปอันนึง
ใช่เอามา5 อันเร็ว
ต้องไป มันอยู่ตู้อ่ะพี่ส
เอามาถ่ายก่อนมีเท่าไหร่ตรงนี้ในนี้
ตอนนี้มีแต่เราแล้วเราไปถึงจกเราได้แล้ว
ขวดเลย
เอามาสอง
คนละสองกับหนูไหม
เอามาสองมาถ่ายก่อนมาเร็ว
เรา
คนละสองกับหนูนะ
มาถ่าย
ซื้อต่อน้องดิทำไมไม่ซื้อต่อ
ไม่ซื้อถ่ายเฮ้ย
ไม่แล้วหนูไม่ได้เป็นคนจ่ายพี่สมูเป็นคนจ่ายให้
คือสิงโตถ่ายก็เหมือนถ่ายผมนะ
ไอ้ไม่เป็นไรหรอกถือว่าเฟี้ยวเนี่ย
ไป
เป็นแฟนปานินเหรอเอาเลย
ปิกาจู
เอ้ยได้ยินเสียงปานิน
ไงไปเลย
น้องบอกไปไหนไปกินข้าวมา
ไม่ไปเอง
นี่แทงหัวชมพูก่อนเลย
อุ้ยไม่ใช่พี่
เฮ้ยไม่ใช่
อุ้ย ไม่
คิดถึงนะจุ๊บมัว คิดถึงนะ
AED ด่วนเลย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
ฮัลโหลว่าไงเล่น airdrop อยู่
โอเคโอเคโอเค มานะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ปันค่ะ
มามา แฮม
ลูกไปทำฐานชาหรือไปทำใบทอง
ยังไม่ได้ดูยังไม่คุยกันเลย
น้อยสวัสดีครับ
มาเล่นกันดีกว่าแล้วให้ด้าเก็บไป
ให้ด้าเก็บไปโอเคป่ะ
มา
มาดิลุงมาลุงทั้งหลายนะมา
เนี่ยมีความมาเลยอ่ะ
เก็บแล้วหมอไม่ชุบให้นะ เอาเลยไป
สวัสดีค่ะพี่เอด้า
สวัสดีจ้า
หวานน้อย
เฮ้ย เดี๋ยวว่าของลุงเจ้าของมันเกิดอะลุงตั๊ก
ของมันเกิดดิ
ตั๊กลุงเจ้าของมันเกิดที่
เออใช่ ลุงเจ้าของวันเกิด จัดการไหนวะไปไหนแล้ววะ
ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
ลงมา
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอา นี่แหละเป่าเค้กเป่าเค้ก
แล้วข้างหลังมา
เรียกข้างหลังมา
ใครมาหมูแฮม
ข้างหลังมา
คนไหนไม่ใช่ที่ฝั่งเรามั่งคนนี้วิ่งมาใช่ฝั่งเราปะนี่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ฝั่งเราไม่ใช่เหรอ
หมูแฮมมีเป็นเด็ดสัก2 อันไหมพี่ขอซื้อต่อหน่อยดิ
หนูมีอยู่2 อันเนี่ย
ซื้อต่อละพันเลย
หนูจะเล่นยังไงเนี่ย
ก็พี่ไอค่ะพี่ตายอ่ะเดี๋ยวให้พี่สมูให้1,000นะ
แต่ว่าสมมติใครฆ่าเนี่ย
เหนื่อยเราต้องฆ่าใครเนี่ย หมูแฮมเราต้องฆ่าใครอ่ะ
ไม่ดูอ่ะ แล้วก็ไม่ดู
ใครฆ่าไอลดาเราก็ เอาแล้ว
ได้แล้วไม่ใช่เหรอ
เอาเวด้านี่เวด้า
อุ้ยอุ้ยกำติดจรวดอุ้ยอุ้ยตอนนี้กำติดจรวด
เอาไอ้เดี๋ยว
ตัวจริงใครเนี่ย
พี่เอด้าได้แล้วไม่ใช่เหรอ
ตัวนี้น่ากลัวเลยอุ้ย พี่ให้หนูนั่งเป็นกำลังใจเนี่ย
เอาตัวไปด้วยโอ้โหจบแล้ว
ไหนวะเสียงมันอ่ะถ้าเห็นตัวเองอ่ะ
ปาร์ตี้กันวันว่างเลยอ่ะไม่กล้าตีใครเลย
ว่าช่วงนี้พยุ่งมากเลย
มีคนมาด้วยเหรอ
ไม่ยอมขึ้นโก ส่งของให้ก็ไม่ได้
ใช่หรอนี่หนูขึ้นโกแล้วแต่หนูไม่ได้เปิดกล้องเพราะหนูเมาสักที
เมาตลอด
อุ้ยโดนปาดเรียบร้อยเสียงชักอุ้ย
ตอนนี้ฮะไฟเขียวฮะไฟเขียวได้ทำการแทงฮะตอนนี้ฮะไฟน้ำเงินได้ทำการพันฮะตอนนี้กำลังพัน
เข่าอยู่กับคุณตานินเข่าอยู่กับคุณตานิน
หนูโบ๊ะหัวใครเมื่อกี้
โดน หัวแข็งหัวแข็งหัวแข็ง
หนูโบ๊ะหัวผู้หญิงใช่ฝั่งเราปะ
ตีไปเลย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 
ตีไปแล้วอ่ะ ไม่รู้หนูไม่รู้
ไม่ตีใครก็ได้ตีไปเลย
แฮมขับตีลุงได้เดี๋ยวให้ตีลุงห้าได้เดี๋ยวให้เขาจานนึงแฮม
เรียบร้อยครับเรียบร้อยเรียบร้อย
แฮมลุงฮาน
เออ
แฮมลุงฮานแฮม
แฮมเอา
แฮมหมุน
ข้าวหนูเอาข้าวหนูมาเอาข้าวหนูมาเอาข้าวมาเอาข้าวหนู
แฮมเอาแฮมเอา แฮมเอาข้าวแฮมแฮมข้าวแฮม
เอา ไปแล้ว
แฮมข้าวแฮม
ไม่เหงาไปฆ่าคนนู้น
ข้าวหนูข้าวหนู
โอ้ไม่เหงา
เอาข้าวหนูมาข้าวหนู ลุงหยุด
แฮมจัดการเลยแฮม แฮมอีกเครื่องเดียวแฮม
อีกทีเดียวแฮมอีกทีเดียวแฮมทีเดียว
ตีไปเลย
ยกแล้วยกแล้ว
เอาข้าวหนูมาข้าวหนูเอาข้าวหนูมา โอ้โนข้าวหนูข้าวหนู
เอาให้หมดเอาให้หมด
เก็บให้หมดที่ละแฮม
แฮมเร็วแฮมเร็ว
แฮมเก็บให้หมด
แป๊บอย่าพึ่ง
อุ้ยหมูแฮม
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งตีคนล้ม
โนโนไม่ได้เพื่อข้าวหนูไม่ได้หนูต้องเอาเพื่อข้าว
เพื่อข้าวเพื่อข้าว แฮมเร็ว
ไปเอาข้าวหนูมาข้าวหนู ข้าวหนูข้าวหนู เอาข้าวหนูมา
หมูแฮมเดี๋ยวพี่ให้ข้าวไม่ต้องตีพี่
เอาข้าว
พี่เก็บไปนอนโรงพยาบาล
ไม่ได้หนูทำเพื่อข้าวหนูทำเพื่อข้าว
ตีมันตี ตีแฮม ตีให้ตาย ตีให้ตาย
ข้าวหนู เอาข้าวหนู
ไปไว้พวกเรากดออกเกมไป
แยกย้ายแยกย้าย
แยกย้ายกลับ
แยกย้ายแยกย้าย
จบนะจบแล้วนะจบแล้วนะ
ข้าวหนู
อ่ะเข่าอีกอย่างไงแฮม
แยกย้ายแยกย้าย
ตายตายจำไม่ได้ตายตายเราจำไม่ได้ ตายตายเราจำไม่ได้ตายเราจำไม่ได้
แล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ
เจอกันนะครับหมอกลับก่อนแล้วบ๊ายบายครับ อ๋ออย่าเล่น
สุดท้ายแล้วเธอไม่โกหกแต่ลืมบอกกันว่าไม่อยาก
ตายเขาต้องลืมแฮมเขาจำเหตุการณ์บ่ได้ตายอ่ะแฮมบ่ได้อ่านผล
ไม่ให้ข้าวหมูแฮมแล้ว
หมู
มันไม่ฟังเองด้วยเป็นไง
หนูไม่เอาแล้วก็ได้พี่ชิคกี้หนูเสียใจ ไม่ให้ข้าวหนูกันสักคนเลย
เรียบร้อย